กษุทั้งหลาย พวกเธอได้เห็นท่อนไม้ใหญ่โน้น ซึ่งลอยมาโดยกระแสแม่น้ำคงคาหรือไม่ ได้เห็นแล้วพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายกราบทูล ภิกษุทั้งหลาย ถ้าท่อนไม้นั้นสิบ่เข้าไปติดเสียที่ฝั่งในหรือฝั่งนอก บ่จมเสียในกลางน้ำ บ่ขึ้นไปติดแห้งอยู่บนบก บ่ถูกมนุษย์จับไว้ บ่ถูกอมนุษย์จับไว้ บ่ถูกเกี่ยวน้ำวนวนไว้ บ่ผุเสียเองในภายในไซร้ ท่อนไม้เช่นที่กล่าวนี้ จักลอยไหลพุ่งไปสู่ทะเล เพราะเหตุว่า ลำแม่น้ำคงคา โน้มน้อมลุ่มลาดเอียงเทไปสู่ทะเล ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย แม้พวกเธอทั้งหลายก็ฉันนั้น